บันทึกแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องเออมื้อนี้ได้ของเล่นมาใหม่เพิ่นว่า <laughs> โชว์เดี๋ยวมาโชว์มาโชว์พี่น้องโชว์
เออ เป็นหน้าไปหากล้องคุณ อืม โอ้จะไปอาบน้ำคนนี้นี่ เกียดไปหามึงหน่อไม้ไหม หามึงหน่อไม้ไหมโอ้ยนกเปื้อนนะ
มาเปลี่ยนกัน
หมดเบิดสองป๋องเลยแม่ โอ้บุเย็นแล้วนี่มันแซ่บเลย
เบียร์บ่ได้ถือว่าเย็นบ่เย็น
เย็นปิดแตกเลย
หอมหอม เดี๋ยวฮ้อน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  ฮ้อน คนถ่ายก็หากินกันเด้อ เอา การเฮ็ดถึงหนัง
เจียวแต่ว่า ที่บ้านต้มต้มแซ่บ
จัดไป
ฝีมือจากเชฟเขาเป็นคนต้มนะ เออที่
โอ้
ภาษาดีด้วย
เข้มครับ
ดีหน้าตาตาปลามันแซ่บเลย
น้ำมันผสมน้ำเป็นนี่ นี่สีเยี่ยม
ลองชิมดูลองชิมดู
น้ำมันบก
อืม
เห็นไหม
อืม นี่ น้ำมันเป็นไง มันลงไหม เอาสมกัดบ่เนี่ยดีใจเลย ดีใจชิม อีกอีกอีก ก็ความกีฬา
บอก พี่น้องมีการมีงานก็
โอ้
มาใส่เด้อ ชั่วโมงละ ร้อยสองร้อยดาว
<laughs> เด็กโคน้อยวะ
เออ ตามสภาพนะตามตามตามงบตามงบ
แซ่บเด้อ
ขุดดินขุดดินสะดินสะโพน
สุด
ให้พี่น้องเด้อ ใช้บริการได้เคลียร์ลิง
ลวก เหลือให้จะ แค่ไปเจอ
นั่น
บุงกีเหล็กนะพี่น้องเนี่ยบุงกีเหล็ก เคาะแป้งแป้งเลย
เทียบเนาะ จับ
เรียกว่านั่นน่ะโอ้ยถึงว่ากึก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 
บุงกีเหล็ก เหล็ก
ไม่
พลาสติก
ไม่กินแล้วข้าวปวดเขียว
เซิร์ฟเวอร์กับเพชรพลาสติก
กินแข็งแข็งหนึ่ง
กินเหล้ากินเบียร์ก็ไม่กินนะ
เป็นระบบเฟื่องเกลียวพี่น้อง
เป็นหยัง
กินแล้ว
เออมันล่มนี่เนาะ
ไฟแช็กจะได้อยุหันเด้อคอยสิบอกหลายครับกระเป๋ากำนันไปเปิดแล้วรถ มันมันหาที่พันเนี่ยอยุหัน
บ่
มันข่อยไปกับสองมือขึ้น
เพราะว่าอย่าลืมงัดกระเป๋าเงินกระเป๋าอย่างเดียว
เออ อยู่ที่
นี่เหนียวอ่ะ ใช่แล้ว ใช่ออกจากก่อน ที่แน่ไอ้นี่ นี่ไอ้ผมเบียร์ไปโอ้โห
ปิดปิดปิดฟ้าไปข้างล่าง
มาที่เป็นแง่ เลี้ยงแก่
แน่นอนเลย